ครับให้ทุกท่านรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ คลิปนี้เป็นคลิปฮานอยนะครับ เน้นตัวเดียวนะครับ วันที่ 21 มกราคมนะครับ ก็ใครไม่กดถูกใจคลิปนะกดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับ ก็เที่ยวผลเฉพาะกิจนะครับ พิเศษนะครับ ปกติแล้วก็ VIP นะครับ เน้นตัวเดียวนะครับก็เน้น 9 นะครับ ก็กดติดตามดูแนวพาเพลินไว้นะครับจะไม่พลาดคลิปและแนวทางต่างๆทางช่องนะครับ แล้วกดถูกใจคลิปนะครับคลิปไหนของทางช่องนะครับกดถูกใจคลิปนั้นให้ดูนะครับ คลิปของทางช่องนะครับก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ จอนะครับ 91 นะครับ 93 นะครับ 94 นะครับ 97 นะครับ แล้วก็ 98 นะครับ ก็คลิปทุกคลิปของทางช่องนะครับก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น กดโฆษณาขึ้นมานะครับกดทุกคนนะครับอย่ากดปิดอย่ากดข้ามโฆษณานะครับก็ดูโฆษณาให้กันนะครับ